พี่น้องครับ ก็ ก่อนอื่นผมเองก็กราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานีในวัด ควนเรียงนะครับพี่น้องครับ ตรงนั้นก็กราบเรือนร่างดวงจิตวิญญาณของพันโทนะครับกิติศักดิ์สระบุรี แล้วก็กราบดวงวิญญาณเด็กชาย อัศวินนิมนวลนะครับ ก็จง ดวงจิตวิญญาณไปชุ่มชุ่ม สู้สัมไปอย่าพบ จากตั้งนั้นก็ทำความรบคณะ เจ้าภาพ ท่านแขกผู้มีเกียรติญาติสนิทมิตรสหายพี่น้องประชาชนนะครับ ที่มาในงานบำเพ็ญกุศลศพ ในค่ำคืนวันนี้ทุกๆท่านด้วยความเคารพ ผมเองนั่งตะลุงปฐมพร ตะลุงตชดทุกส่วนสิ้นพี่น้องกับจากอำเภอรอมพิบูล จากนครศรีธรรมราช ได้รับติดต่อพัฒนาจากแม่ลงน้อยนะครับบุญพรหมมาทำการแสดงหนังนะครับ ให้กับคณะอาจารย์ภาพทั้งหนึ่งคืนนะครับผมเองก็ แสดงหนังตะนงโดยจิตนาซานะครับเป็นหลักเป็นหลักเป็นองค์กับ ก็บอกว่าแม่ได้นะครับก็มาแสดงง่ายนะครับลูกทีมงานก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ คืนนี้พี่น้องครับ ผมเองเป็นหนังตะลุงที่จังหวัดตรังนี่เขาไม่ค่อยได้ก้าวทางเข้ามานะครับผมเป็นหนังตะลุงที่ว่าไม่มีใกล้ในเซเว่นในห้างร้านค้า ไทยนะครับ หรือบิ๊กซีต่างๆไม่มีพี่น้องครับ ท่านอยากได้อยากดูก็รับปานำปานะครับ กันได้นะครับพี่น้องครับ หนังตะลุงปฐมพรพี่น้องครับแสดงโดยน้ำใจมากว่าปัจจัยประจันทานเมียไหนบอกมามีเวลาแล้วผมจะไปช่วย ก็คืนนี้ขอบคุณพี่น้องนะครับอย่าดึง แคบลบนะครับหนังชมได้นั่งกันจักจากตรงจากไหลนั่งปฐมพรไม่ต้องมากพี่น้องครับสักห้าทีหกนาทีนะครับแล้วท่านก็ได้ ต่อจากนั้นท่านก็ได้ ทำหน้าตามการอาจารย์ใช้ของฐานนะครับ คืนนี้มาแล้วให้กำลังใจพี่น้องกับ กับคณะและทีมงานจากคณะขอบพระคุณทีมงานลูกคูนะครับทุกคนนะปีเดอร์นะครับเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการ ทำพิธีการแสดงทุกอย่างนะครับเรื่องแสดง คืนนี้พี่น้องครับผมเองก็มาแล้วก็ อยากจะเลยนั่งเร็วๆพี่น้องครับแล้วก็ให้พี่น้องได้ชมกัน นำนิยายมาควักพี่น้องในคืนนี้ ชื่อเรื่องว่าพิชิตทรชนนะครับพี่น้องครับ พิชิตทรชนตรงกับชีวิตจิตใจของพี่น้องคนหนึ่งคนใดหน่วยงานราชการหน่วยงานราชการใด หรือไปตรงกับตัวบุคคลหนึ่งบุคคลใดเอ่ยชื่อเอ่ยนาม ก็กราบประทานอภัยตัวตรงนี้ไม่ได้เจตนาเน็บแนมว่าเสียใจง่ายตามเสียง่ายพี่น้องครับแต่เอ่ยชื่อเอ่ยนามด้วยความเคารพรักใจเลยนับถือ ถ้าอย่างนี้มีท่อนดีอยู่บางก็อุทิศส่วนกุศลกลับไปกับวิญญาณของอาจารย์ปรีชาสงวนศิลป์ท่านท่านล่วงลับไปแล้ว ความนี้ยับนิอุนพูนตนานะครับพี่น้องครับผมรับผิดชอบปล่อยแต่เพียงผู้เดียว เอาละพี่น้องครับ ก่อนจะชมหนังตะลุงนะครับก็ อยากบอกพี่น้องว่า ยุคนี้พี่น้องครับพี่น้องก็ทราบกันดีว่าเศรษฐกิจรัดตัวเหลือเกินพี่น้องครับเศรษฐกิจกันหมกมากช่วยรัดเข็มขัดกันตัวให้กับตัวเองนะครับ พอจากหน้าไม่ตึงลังพี่น้องครับก็ต้องช่วยตัวเอง ลด รายจุงรายจ่ายลดกันเองพี่น้องครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะก็ควักแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือร่างกายของพี่น้องครับ ไม่มีหมอคนไหนจะดูแลร่างกายเป็นของฐานใดแต่กับตัวฐานเอง เพราะฉะนั้นพี่น้องครับร่างกายของเราเป็นของเรานะครับเราต้องดูแลให้เรียบร้อยพี่น้องครับ กายทุกครั้งพี่น้องครับ มันจะเตือนเราก่อนเป็นวัดกัดจมูกน้ำมูกเลยนะครับตัวร้อนแก๊สเหมื่อยนั้นแสดงว่าอาการกายหรือมาแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลรักษาพี่น้องครับตรงนั้นคือไปยาหมอนะครับนั่นเป็นเตือนสัญญาณพี่ครับไม่มีที่อื่นที่ไหนพี่น้องครับจ้างให้เขามาค่ายแทนเราได้ ไม่มีอื่น มากมายขนาดไหนที่ จ้างให้เขามาใจแทนเราได้พี่น้องครับไม่มีพี่น้องครับเพราะฉะนั้นตัวเองเป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ชมนิทานนั่งพิชิตทรชนและผมกันทุบยาไปปลังๆก็จะ ทุบยาขอรัตนาซึ่งจักริดในจากคนโลกจากคนปีปบนี้พระบนิ่งทุกรูปทุกองค์โปตันกลายวยาทิศลงประตวดวัดจางายองค์โปจตุครามรามเทพเนื้อขวาเนื้อดินเนื้อร่องทะเล องค์ป่าองค์โพนปาลัยนะครับ สาธุรามาจง ดลบันดาลพ่อแม่พี่น้องจงมีความสุขมีความเจริญพี่น้องครับ บวชหน้าร้อยแปดพี่น้องครับ อ่าผมทุบจีรักมอนพี่น้องครับ ได้แรงวกพี่น้องเออ รูปยาใช้กัญชาอนุทิน <coughs> ราบืดพี่น้องครับขอบคุณมาก โชคดีพี่น้องครับทุกคน ว่าโอ ว่าโอโอ ว่าพระสุริยงมันลงหลับ และตกหลับเหลี่ยม พระสุริยงลงเลิบแลตกลับเลี่ยมลูกคู่นั่งนั่งเกเกรูปเรียม ตั้งจะเตรียมเครื่องนั่งกันวังเวง ติดไขว่คว้าแล้วเจ้านวกตามรูปงามงาม มือน้อยน้อย ดูมือโอยเกรง ลูกคู่พร้อมปรับเล่านักเลงจะตีเพลงนังเลตา แล้วตาไหนปี พอปักพวกว่าเอาแล้วเป่าปีตนเสียงเดินดนโอดโอย แล้วต่อยติดตี พอปีวนลมไม้ไปลมดีลูกกูตีคืนครัน แล้วจะนั่นโรง บางตีบงตีทับแล้วตีกลับจริงบางตีตีจริงบงแล้วกลับมาตีบงจริง ลงโรงลงโรงได้ไม่นานนักและประมาณกรัก ครึ่งจะบงเจ็ดแจกลงโรงออกรูตรี แล้วกลับมานั่งตีเพลง ฝีมือเลิศเจิดเครื่องแล้วขึ้นตามตีจากรือตรีไงงอก แล้วดูหมอกเมง ปลายทวนกบเคล็ดมาปักไหวไว้ตามเพลงตัวไหนนั่งเองนั่งไว้พระ ว่าหุ่มงำ รูปรูตรีปลายทวนแล้วกับข้าวมดออกรูปหน้าบทรุ่นบ่าว พระพักดูก้าวคำ ทำพิธีเจ้าชูดูตาทำเสร็จจากเราคำอภิวาท แล้วนั่งไว้ญาติไว้โยม ต่อจากนั้นออกนางเมืองตรงเครื่องครบ นางประนบเคียงกลาง แล้วไม่อ้างชม ผมไม่นั่งนังกล่าวแล้วพะเลาพะโลม ผมไม่นั่งนังกล่าวแล้วพะเลาพะโลมเจิญญาติโยมแม่ชวนควัง โอ้ว่านั่งเมืองคอน โอ้แล้วเชิญญาติโยมแม่ชวนกว้าง นั่งเมืองโคน เจริญสุขสวัสดีราตรีคืนพบกันกับพี่น้องที่เคารพ ผมคณะหนังปฐมพรสวนศิลป์ศิลปินเพื่อพี่น้องประชาชนพร้อมและทีมงานชาวคณะ ของแม่ละอองน้อย บุญพรหม พร้อมใจนำจินตนิยายมาเล่าสู่กันฟังในคืนนี้ในนิยายชื่อเรื่อง พิชิตทรชน พิชิตทรชนอุบัติขึ้นณสถานที่แห่งหนึ่ง สถานที่แห่งนี้ เป็นนครนครหนึ่ง พระนครแห่งนี้ ผู้ที่สำเร็จราชการหรือผู้บริหารประเทศชาติ ก็คือกษัตริย์ศรีสนชัย พร้อมโดย พระนางเจ้าผุสดีรับตำแหน่งเป็นพระบรมราชินี ได้มีพยานรักขึ้นหนึ่งพระองค์ ทรงพระนามว่าเจ้าฟ้าชายศรีราชันมกุฎราชกุมาร ในขณะที่เจ้าฟ้าชายศรีราชันมกุฎราชกุมารมีพระชนมายุเพียงสองขวบปี พระนางเจ้าผุสดีก็เสด็จสวรรคต หลังจากนั้น กษัตริย์ศรีสนชัยก็ได้แต่งตั้งพระมเหสีองค์ใหม่ขึ้นมาแทน ทรง พระนามว่าพระนางเจ้าเรวดี ครองรักกันมาจนกระทั่งว่าระยะหนึ่งก็ได้ให้กำเนิดราชรถมาอีกหนึ่งพระองค์ ทรงพระนามว่าเจ้าฟ้าชายศรีอรุณมกุฎราชกุมาร ในเมื่อเจ้าฟ้าชายทั้งสองเจริญวัยสู่ความเป็นหนุ่มโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าฟ้าชายศรีราชันมกุฎราชกุมารนั้น ได้ไปบวชเป็นญาติกับพระพุทธศาสนาเป็นเวลาสี่พรรษาแล้วไม่เคยเสด็จกลับที่เวทวังแม้แต่สักครั้งเดียว และประมาณสี่เดือนที่ผ่านมานี้ กษัตริย์ศรีสนชัยก็เสด็จสวรรคตหลังจากพระราชทานเพลิงศพไปเรียบร้อยแล้ว ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ภายในพระมหานคร นำโดยท่านพระยาปราการเป็นประธานในการพิจารณาการแต่งตั้ง โดยคะแนนเสียงข้างมากให้พระศรีอรุณขึ้นปกครองราชสมบัติแทน ทั้งๆที่มันผิดกฎบนเทียนบานแต่คะแนนเสียงข้างมากเป็นฝ่ายชนะ ข้าราชการทั้งหลายแลแบ่งควักแบ่งควายบอกว่าไม่เห็นด้วยและต่างก็เห็นด้วย ประชาชนก็วิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานา บอกว่ารอเจ้าฟ้าชายตามกฎบนเทียนบานพระเชษฐาต้องครอบครองราชสมบัติคือพระศรีราชัน แต่บางกระแสบอกว่านักวิชาการบอกว่าเมื่อพระองค์ทรงผนวดแล้วก็หมายถึงสละราชสมบัติ การโต้แย้งอย่างนี้ไม่มีสิ้นสุดนักวิชาการหลายแขนงหลาย คณะหลายบุคคลทั้งโกนสระ ก็มาวิพากษ์วิจารณ์ไม่จบสิ้น และวันนี้ธรรมยาปราการ พร้อมด้วย ทหารช้อย ก็ขึ้นมาเฝ้าที่พระตำหนัก ต่อหน้าพระนางเจ้าเรวดีและ กษัตริย์ศรีอรุณ และพระนางและกษัตริย์ศรีอรุณจะจัดเรื่องอะไรท่านพญาจะกราบทูลเรื่องอะไร ก็พี่น้องที่เคารพครับหาความเข้าใจจากนิยายพิชิตทรชน กราบสวัสดีครับ เปิดพงสาวดานพี่น้องเออ อ่านเอาเรื่อง เปิดปองตราว่าเดินแล้วเงินเอาเรื่องสมมุติเมืองหนึ่งเนย และตราไม่หนึ่ง เปรียบตะวันนั้นตราดาวดึงคนคึกคึงกับคัง และประดุจดังวิมาน เอกราชวัฒนาตรอบรึกรอยจารึกคนไทย และที่มีใจเยี่ยมงาน เลือดจากชาติชาวไทยก็ในตำนานใครรุกรานเรารู้ กูชาติพรี นี่ใหญ่นั่งตั้งนิเวศแล้วนี่ประเทศราชประวัติศาสตร์จะจำรอย เสียแล้วน้องไม่ต้อยนี้ ตามไหลแทงแล้วเองพระราชธานีนครศรีสะเกษ ประเทศทอง องค์ประมุขยุคนั้นกอดตะวันกดทิ้งโอรสไว้แข้งหลัง เสียแล้วพระองค์เออไว้ทั้งตรง มอบอำนาจแต่ให้ภรรยาและเป็นท่านรองคึกขนองอำมาตย์เสียแล้วในราชบัลลังก์ มันเชิญศรีอนุนอนุชาอรุณเรศ ของนิเวศจักรวรรดิและจวัดจวัน ตะแลงเกินป้านแก้วจะจอมวังและทั่วทั้งประธานี แล้วนี้บุรีรมย์ เมื่อเจ้าความคิดที่ที่มีเลิศนึกมโนนึกนานนัก ยิ่งทับถม แสดงความรมและชมดีและตอนแต่นี้แปลคือพระศรีอรุณมานั่งรางวางแผนแล้วนะน้อง เอ้ยแสนฉลาด